คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีทำแอปเปิลแช่บ๊วยอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ แช่เย็นๆนี่กรอบอร่อยและวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ และสำหรับแอปเปิลจะใช้เป็นพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ วันนี้ยายแต้วจะใช้ที่4ลูกน้ำหนักอยู่ที่ 1,200 กรัม อันดับแรกเลยก็จะมาเตรียมทำน้ำบ๊วยกันก่อนนะคะ น้ำเปล่า 2 ลิตรหรือ 2,000 ml และบ๊วยหวาน 50 กรัมก็ประมาณ 8 เม็ด อันนี้ก็จะเป็นบ๊วยดองนะคะ จะมีรสเค็ม จะใช้น้ำบ๊วยดองที่ 150 ml และเม็ดบ๊วยดองอีก 8 เม็ดก็ประมาณ 50 กรัมค่ะ สำหรับเม็ดบ๊วยดองเราก็ใช้มือเราบี้เม็ดให้แตก และเมล็ดบ๊วยไม่ต้องทิ้งนะคะ ใส่รวมกันลงไปได้เลย จากนั้นก็นำลงหม้อน้ำ ตามด้วยน้ำดองบ๊วย และน้ำตาลทรายไม่ขัดสี 60 กรัม คนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรงแล้วรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็รีให้เป็นไฟกลางแล้วต้มต่ออีก 15 นาที เพื่อให้รสชาติออกจากเมล็ดบ๊วยให้ได้มากที่สุด ถ้าหากมีฟองก็ตักออกด้วยนะคะ พอครบเวลาแล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นสนิท ค่ะก่อนที่เราจะปอกแอปเปิลเราก็จะมาเตรียมน้ำเพื่อแช่แอปเปิลกันก่อนค่ะ เกลือ 1 ช้อนแกง น้ำส้มสายชู 2 ช้อนแกง น้ำเปล่าก็ประมาณ 2 ลิตร คนให้เกลือละลาย สำหรับแอปเปิลก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วนำมาปอกเปลือก วิธีปอกก็ตามที่เราถนัดเลยค่ะ และหั่นแอปเปิลแต่ละชิ้นก็ให้ขนาดพอดีคำจะได้ทานสะดวก ปอกเสร็จแล้วก็นำลงไปแช่ในน้ำเกลือ สำหรับการลงไปแช่ในน้ำเกลือและน้ำส้มสายชูก็จะทำให้เนื้อแอปเปิลไม่มีสีเหลืองและไม่ช้ำดำ และจะทำให้เนื้อแอปเปิลมีความขาวน่าทานและรสชาติกลมกล่อมอีกด้วยค่ะ แช่ไว้ประมาณ 5 นาทีพอครบเวลาแล้วเทน้ำเกลือออกไม่ต้องล้างนะคะ แล้วนำแอปเปิลมาเรียงใส่กล่อง ปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นเพื่อรอน้ำดองของเราให้เย็นสนิทก่อนนะคะ พอน้ำดองของเราเย็นสนิทดีแล้วเราก็จะมาเทใส่แอปเปิลจนท่วม แล้วกดแอปเปิลให้จมน้ำดองทุกๆส่วน และลูกบ๊วยที่อยู่ในหม้อก็ตักออกมาให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะโรยข้างหน้าไว้ก็จะทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วนำฝามาปิดไว้นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 5 ชั่วโมงก็สามารถนำออกมาทานได้แล้วค่ะ